สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุขุสุคนค่ะ คลิปนี้แม่ขาวสิพามาเบิงแปลงผักเด้อค่ะ แปลงผักในวัดค่ะพี่น้อง ปลูกผักอยู่ในวัดค่ะ พาเฮาไปเบิ่งกันเลยค่ะพี่น้องจ๋า
เดี๋ยวเราไปถามคุณยายเบิ่งเพิ่นปลูก จั่งใดเพิ่นเฮ็ดจั่งใดกันค่ะ คุณยายสวัสดีค่ะ
จ้า
สวัสดีค่ะคุณยาย
<laughs> จ้าหวัดดีจ้า
อันถามแหน่ได้บ่จ้ะคุณยายคะ เป็นที่ของวัดแม่นบ่จ้ะตรงนี้
จ้าจ้ากระถามได้อะเนาะ
เป็นของวัด
เป็นของวัดแล้ว
พระครูเพิ่นบอกมาปลูก
อ๋อพระครูเพิ่นให้มาปลูก
เพิ่นให้มาปลูก
จ้า
เพิ่นมีโครงการ
ปลูก
แล้วก็สิปลูกใส่บุญพร้อม บุญออกพรรษาบุญเดือนสี่เพิ่นว่าจังบ่ได้ซื้อ
โอ้เป็นโครงการของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ
อันใดมันเป็นตะแก่มันบ่ทันฮอดบุญกับเพิ่นว่าเก็บไปขายโลด
โครงการของเพิ่นหาเพิ่นอยากได้เงินเพิ่นก็ยืมสินะ
บ่ได้ค่าน้ำค่าไฟ
อ๋อ คุณยายก็อยู่บ้านเราอยู่ใกล้ๆนี่ติจ้าหรือจั่งใด
อยู่ใกล้ๆนี่ล่ะ
อยู่ใกล้ๆนี่ล่ะ
อ๋อ พอได้ขายพอได้มีรายได้แหน่บ่จ้า
บ่ทันได้เดะ
บ่ทันได้หัวตะปลูก
โอ้เพิ่งจะเฮ็ดบ่ค่ะ
หัวก็เป็นส่ำนี้บักเขือก็หัวก็เป็นหุดเดียว
มะเขือก็มีแต่หน่วยงามๆแม่เอ้ย
ผักบุ้งก็หัวก็ขึ้นส่ำนี้
หัวตะปลูก
มะเขือต้นมะเขือกำลังงามพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่ล่ะสะออนหลายสะออนหลาย
ก็เลยเอาดิน
สะระแหน่เนาะอันบ่แม่นหอมบ่แม่นสะระแหน่
ก็เลยเอาขี้ฝุ่นใส่
แม่
ใบห่อ
ผักสะระแหน่ละแต่ผักสะระแหน่ตัวนี้ละแต่อันนั้นมันปลูกใหม่
สะระแหน่ มันใบมันคือเป็นแบบนี้คุณแม่คะ
สะระแหน่กินกับก๋วยเตี๋ยวหั่นนะ
โอ้
อันนี้มันสะระแหน่คนละอย่างอันนี้พวกสีม่วง ซุ้มของโบราณนั้นเป็นสีเขียว
สียอๆ
ใบม่อนก็นี่แล้วก็สียอๆ
อ้าวก็นั่นแหละ ลูกเคยเห็นตั้งแต่อันมันใบมนแหมแม่
นั่นแหละสั่น
นั่นละ หมู่หนึ่ง
อันนี้มันเป็นใบสวยๆแหม
อันนี้ใบสวยๆ
หมู่หนึ่งใบยอ
เป็นสะแปงสะระแหน่
ก็หลายหลาย
อันนี้แปลง สลัดกับ ผักอีตู่
อันนี้ก็เป็นผักกาดขาวค่ะพี่น้องกำลังงามเลยจ้ะ
ดินเพิ่นดี
ดินเพิ่นดี ปลูกผักอิหยังก็งามค่ะพี่น้องผักบุ้งก็งามเห็นบ่จ้ะ งามทั้งนั้นเลยค่ะ ในสวนก็สิมีผักต่างๆของกินในครัวทั้งนั้นเลยค่ะพี่น้องอย่างงามเลยจ้ะ มะเขือ
ตรงนี้นนชัยศรีติ
ฝั่งนี้เป็นโนนชัยศรีฝากวัดนี่
เพิ่นก็มีโครงการดีๆเนาะ
เพิ่นคิดแบบใดล่ะเพิ่นถึงบอกมาปลูก
ดีค่ะ แบบนี้ดีจ้ะคุณยายค่ะ ดีจ้ะ เกษตรพอเพียง
เออเพิ่นว่าจั่งซั้นล่ะ
ค่ะ ดีดีจ้ะคุณยาย เกษตรพอเพียงค่ะ
ที่แรกๆเพิ่นบ่บอกดอกเพิ่นปลูกบักถั่วดินปลูกถั่วดินแล้วเพิ่นหว่านเบิดเนี่ยมันบ่ขึ้นบัดมันบ่มี เกิดแต่อันมันเกิดจังซี้ แล้วก็คิดว่า
ส่วนนี้ก็จะเป็นถั่วฝักยาวค่ะพี่น้อง หรือถั่วปีจ้ะถั่วปีค่ะ มีถั่วฝักยาว มีผักพืชผักสวนครัวนั่นล่ะค่ะพี่น้อง ปลูกไว้กิน ปลูกไว้ใช้ยามบุญว่าซั่นพระครูเพิ่นว่า ชาวบ้านที่มาปลูกก็สามารถเก็บไปกินหรือว่าเก็บไปขายได้จ้ะพี่น้อง อันนี้เป็นหมักอือค่ะพี่น้องกำลังออกหน่วยค่ะ ปลูกผสมกัน <laughs> ปลูกปนกันเลยกับอัน แตงจริง แตงไทยนั่นล่ะค่ะพี่น้อง ค่ะ ส่วนชาวบ้านที่มาดูแลแปลงผักเพิ่นก็จะมาดูแลกันอยู่จั่งซี้ทุกมื้อค่ะ ส่วนไกลๆพู้นเป็นบ่อปลาเด้อค่ะพี่น้องสระกว้างอยู่ค่ะ พระครูเพิ่นพู้นแนมเห็นอยู่ไกลๆเพิ่นกำลังให้อาหารปลา
มันก็หัวก็ปลูกซ้ำนี่เนาะ
ก็จะเป็นผักที่อยู่ในสวน มีมะเขือ มีหลายอย่าง มีทุกอย่างล่ะค่ะพี่น้องจ๋า เป็นโครงการดีๆค่ะ ที่ทางวัดเพิ่นจัดขึ้น วัดกับบ้านสัมพันธ์กันดีค่ะพี่น้อง มันก็เป็นสิ่งที่ดีที่เราได้สามารถได้เห็นนะจ๊ะ ปลูกกินปลูกใช้บ่ได้ซื้อบ่ได้หาค่ะพี่น้องค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆจ้ะพี่น้องจ้ะจากทางวัดถ้ำศรีธนหรือว่าวัดสว่างอารมณ์เนาะค่ะพี่น้องค่ะ มีโครงการปลูกผักสวนครัวไว้ถ้ากินค่ะ โดยได้รับความ ร่วมมือร่วมใจร่วมแรงจากชาวบ้านโนนชัยศรีค่ะพี่น้องอำเภอปากคาดจังหวัดบึงกาฬค่ะ มาซอยกันดูแลซอยกันรดน้ำพรวนดินให้แปลงผักค่ะพี่น้องจ๋า ก็เป็นโครงการดีๆค่ะ ที่ทางวัดเพิ่นจัดขึ้นค่ะ เอาล่ะค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้แม่ขาวกะ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะจังใดก็อย่าลืมเด้อจ้าฝากกดไลค์กดติดตาม ช่องแม่ขาวชาวบึงกาฬนำแน่เด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
ขอบคุณหลายๆจ้า คุณยายเดี๋ยวลูกกลับเด้อบัดนี้เด้อ
จ้า
ขอบคุณหลายๆจ้า
ขอบคุณจ้ะขอบคุณ